เกร็ดเกร็ดความรู้นี้นะครับเราให้กับผู้ใช้รถบ้างเจ้าของรถบ้าง รถยนต์ของท่านท่านที่ใช้เครื่องเบนซินนะเครื่องเบนซินก็ต้องมีการจุดระเบิดด้วยหัวเทียนหัวเทียนจะได้ไฟมาก็จากคอย คอยพวกนี้ นะฮะคอยพวกนี้ทำมาจากอะไรทำมาจากขดทองแดง สองชนิดสองขดคือเล็กกับใหญ่ซ้อนกันผ่านขดผ่านแกนเหล็กอ่อนคือเหล็กแผ่นบางๆอย่างนี้นะฮะ คอยเส้นเล็กกับเส้นใหญ่ สองเส้นนี้เขาเรียกว่าคอยทุติยภูมิกับคอยปฐมภูมินะครับ เมื่อเอาไฟฟ้าสิบสองโวลต์เข้ามามันจะเกิดพลังงานสนามพลังงานแม่เหล็กถ้าเป็นตัวเดียวนี้ก็กลายเป็นโซลินอยด์แต่ถ้าสองตัวรวมกันเล็กกับใหญ่รวมกันเมื่อไหร่มันจะดันกันดันกันเกิดกระแสไฟฟ้า เขาเรียกว่าไฟกระโดดรถยนต์ต้องใช้ไฟกระโดดในการจุดระเบิดเพราะว่าไม่กระโดดไม่ได้ ไฟต้องแรงพอที่สามารถกระโดดข้ามเขี้ยวหัวเทียนไม่ได้ถึงจะจุดระเบิดได้ อันนี้ที่บอกคือกรณีที่เช็ครถเองเงี้ยว่ารถเดินไปเต็มสูบอะไรเงี้ย สายหัวเทียนหลุดไหมอะไรถ้าเกิดเราไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการ อย่างเมื่อเราไปจับสายหัวเทียนอย่างนี้ อย่างนี้เราไม่รู้สายรู้ไม่รู้เพราะมองไม่เห็น จับคอยอย่างนี้คอยแตกเปล่าไม่รู้ กระแสไฟที่ออกมาจากคอยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันโวลต์ถึงสามหมื่นโวลต์ นะฟังดีๆนะครับ บ้านไฟบ้านเราสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับช็อตคนตายมาแล้ว แต่คอย รถยนต์สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าที่ออกมาได้เขาเรียกว่าไฟกระโดดสามารถออกมาได้หนึ่งหมื่นห้าพันโวลต์ถึงสามหมื่นโวลต์ มันมันมันยิ่งกว่าเป็นพันๆเป็นหมื่นเท่าเลยนะฮะ อันนี้ ผมจะให้ดูกันคือผมมี inverter inverter คือตัวสัญญาณเขาเรียกว่าตัวโหลดสัญญาณ กับแบตเตอรี่หนึ่งลูก อ่าและรีเลย์หนึ่งตัวแล้วผมก็แปลงมา ทำการแปลงมาดัดแปลงมาเพื่อจะให้เห็นกระแสไฟคือต้องการไฟเสถียรให้มันเกิดการช็อตต่อเนื่องถ้าผมไม่ใส่ตัวรีเลย์ตัวนี้หรือเดินแปลงนี้มันจะออกแป๊บเดียวคือจะมองไม่ชัด อ่าอันนี้คือเราให้มันต่อเนื่องจะได้เห็นชัดว่าไฟมันมันจริงไหมที่ว่าสามหมื่นโวลต์ อ่า นี่นะครับไฟคอยออกจากหัวเทียนที่รถยนต์เราใช้กันอยู่ มันลักษณะเป็นอย่างนี้ แต่ที่เรามันไม่เห็นเป็นอย่างนี้เพราะมันไม่ต่อเนื่องมันเป็นจังหวะตึ๊กตึ๊กเราเลยดูนิดเดียวแต่ถ้าเกิดมันต่อเนื่องอย่างนี้ อย่างนี้มันไม่อยู่กับที่เพราะมันไฟกระโดด ไฟที่จะกระโดดได้คือกำลังวัตต์กำลังโวลต์มันต้องสูงมากๆถึงจะกระโดดได้ ถ้าสองร้อยยี่สิบยังแป๊บเดียวยังไม่กระโดดนะฮะแต่ถ้าเกิดนี้มันกระโดดก็เห็นชัดๆเนี่ยอย่างนี้นะ อ่าถามว่าถ้าโดนเข้าไปเกิดอะไรขึ้น อ่า ผมก็ไม่รู้แต่ผมรู้ ผมโดนบ่อย มันครับมันถ้าโดนเขาโอ้ยกระชุ่มกระชวยเหมือนกับเป็นสิบสี่ครั้งอ่ะ ถึงดังขึ้นมาเชียว โอเคครับความรู้เล็กน้อย เวลาจับคอยหรือสายเทียนพวกนี้ให้ ทำการสวมถุงมือยางหรือไม่ก็ใช้ ตัวช่วยคืออย่างเงี้ยมันจะมีฉนวนกันนะไม่ใช่ว่าจับตรงนี้นะอ่าไม่ใช่มีครีมเหมือนกันแต่มีครีมเป็นเหล็กไม่มีตัวยางกันก็อันตรายเพราะไฟที่ได้ออกมาเนี่ยอืมอืมอืม อืมเหมือนสิบสี่อีกครั้งเลย โอเคนะครับความรู้เล็กๆน้อยๆบอกต่อๆกันไปอันตรายถ้าเราไม่รู้จริงก็อย่าไปทำ อย่าไปจับเข้าหาอู่หาช่างดีกว่าไม่เท่าไหร่ฮะชีวิตเราคุ้มค่ากว่าโอเคครับ